สวัสดีครับคลิปนี้เรามาให้ Chrome นะครับ สมมุติว่าเราใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ แล้วทีนี้เราไปเปิดหน้าจอแล้วก็เป็นตัวหนังสือเยอะมาก เราต้องการให้เขาอ่านเป็นเสียงให้ฟังนะครับ เพราะเราขี้เกียจนะครับ เราจะให้เขาอ่านนะครับ เราต้องไปตั้งส่วนขยายของ Chrome นะครับ ให้เรา search คำว่า read aloud นะครับ นี่นะครับ read aloud นะครับ คลิกไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเขาก็จะอยู่ใน Google นะครับ เพราะว่าเขาเป็นส่วนขยายนะครับ เป็นลำโพงขยายซึ่งใช้ฟรีนะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ รูปเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มใน Chrome เลยนะครับ หลังจากเพิ่มแล้วเขาก็จะมาติดตรงส่วนตรงนี้นะครับ เราเพิ่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเพิ่มส่วนขยายนะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เขาหายไปนะครับ เราก็คลิกนะครับ แล้วเราก็มาปักหมุดให้เป็นสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับ พอเราปักหมุดแล้วเขาก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะเพื่อความสะดวกในการใช้งานของเรานะครับ อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็ถอดหมุดนะครับ แต่นี้ผมใช้ผมก็ปักหมุดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราปักหมุดแล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราเข้าไปที่เว็บไซต์ไหน เราขี้เกียจอ่านนะครับ เราก็ลากคลุมเลยนะครับ จะให้เขาอ่านแค่ไหนเราก็ลากคลุมแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงนี้นะครับ
ในความเป็นจริงแล้ว Wi-Fi Router เป็นอุปกรณ์ Network Device ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้แบบตลอดเวลาหรือเปิดทั้งวันทั้งคืน รุ่นใหม่ๆที่ผลิต
ผมหยุดก่อนนะครับ การที่เราจะหยุดเราก็มากดตรงนี้นะครับ
ใส่มาให้โดยทำให้การเปิด
ถึงหยุดเพื่อที่เราจะเปิดต่อนะครับ เราก็เปิดต่อได้นะ
หรือเปิดทั้งวันทั้งคืน2เศษ4ส่วน7ได้อยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเราจะยกเลิกไปเลยนะครับ เราก็มากดปุ่มนี้นะครับ ผมขอทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่เราจะให้อ่านถึงตรงไหนนะครับ เราก็ไฮไลท์ไปคุมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ถ้าไม่อยู่ตรงนี้เขาก็ซ่อนอยู่นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ เพื่อปักหมุดนะครับ แต่นี้เราปักหมุดไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดเลยนะครับ
ในความเป็นจริงแล้ว Wi-Fi Router เป็นอุปกรณ์
ถ้าเราต้องการ หยุดชั่วคราวเรากดตรงนี้นะครับ
Network Device ที่ถูกออกแบบมาให้
แล้วเราเปิดอ่านใหม่ได้นะครับ
ทำงานได้แบบตลอดเวลาหรือเปิดทั้งวันทั้งคืน
แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้ก็หมายความว่าหยุดไปเลยนะครับ แต่เราเปลี่ยนใจได้นะครับ หรือเราไปตั้งค่าอย่างอื่นได้นะครับ ผมลองกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราหยุดการอ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามากดปุ่มนี้นะครับเขาก็จะมาอ่านเริ่มต้นให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เรากดปุ่มนั้นเพื่อมาตั้งค่านะครับ เราคลิกไปที่การตั้งค่านะครับ อันนี้ voice นะครับอันนี้เขาเลือกให้เสียงอัตโนมัติอยู่นะครับ เราจะเลือกเสียงเป็นภาษาอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเลือกเสียงอัตโนมัติ สมมุติว่าเป็นไทยเขาก็อ่านไทยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเขาอ่านภาษาอังกฤษ หรือภาษาไหนเขาก็อ่านภาษานั้นให้เลยนะครับ อันนี้เราตั้งอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ speed เสียงนะครับ เราต้องการให้เร็วกว่านี้หรือเปล่านะครับสมมุติว่าเราต้องการให้เร็วกว่านี้เราก็เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ผมเร่งความเร็วเสียงนะครับ เราไปฟังกันนะครับว่าเราฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เราไป test กันนะครับ
Read Aloud is a Chrome and Firefox extension that uses text-to-speech technology to convert web
เราลอง test แล้วนะครับ ทีนี้เราลองไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดเลย
แต่ในทางตรงกันข้ามผู้เชี่ยวชาญหลายคนแนะนำว่าเราควรเปิด Wi-Fi เราด้วยซ้ำไปเหตุผลข้อ
นี่นะครับก็คือความเร็วบางทีสมมติว่าเราอ่านข้อความเยอะๆใช่ไหมครับเราต้องการเร่ง speed ให้เขาอ่านเร็วๆเราก็สามารถที่ไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเราสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ คลิปนี้เป็นการใช้ Read Aloud นะครับ ก็คือส่วนขยายเพิ่มเติมของ Chrome นะครับ เมื่อเราต้องการให้เขาอ่านตัวหนังสือเป็นเสียงให้เราฟังนะครับ เราขี้เกียจเราอยากจะฟังเสียงให้เขาอ่านให้ฟังนะครับ เราสามารถที่เอามาติดตั้งตรงนี้ตามวิธีข้างต้นเลยนะครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ